คิดไม่ตก มีปัญหาชีวิต ต้องการที่พึ่ง รู้สึกสิ้นหวัง จิตใจสับสน หาหนทางไม่ออก แล้วชีวิตต้องเดินต่อไปอย่างไร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับ สิบ คำสอนนำทางชีวิตจากเกจิชื่อดัง เพื่อเป็นแนวทางให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากยิ่งขึ้น ติดตามได้ที่ KV Channel ช่องทางดีๆ สำหรับเกร็ดความรู้รอบตัว การนำทางชีวิต และการจัดลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ครับ พบกันคติสำหรับนำทางชีวิตจาก พระราชพรหมยาน วีระถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ กล่าวว่า จงอย่าหวั่นไหวกับความเป็นไปของโลก โลกต่อไปจะเป็นไฟ เราจะทำใจเป็นน้ำ ใช้คำว่า ช่างมัน ช่างมัน ตลอดไป คาถาระงับความโกรธ ช่างมัน ใครว่าอย่างไร ก็ช่างมัน เขาจะด่า ก็ช่าง ช่างของเขา ปล่อยให้เขารับไป แต่ผู้เดียว พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ กล่าวว่า ถ้ามึงไม่คิดสกปรก ใจมึงจะไม่บอด ไอ้คนใจบอด มันใจคับแคบ ตระหนี่ถี่เหนียว มองคนอื่น เขาเลวหมด แต่ไม่เคยมองดูตัวเอง แต่ถ้ามึงใจไม่บอด ต่อให้แต่งตัว โกโรโกโสยังไง ใครๆ เขาก็อยากคบมึง อย่ามัวมองคนอื่นว่าเขาไม่ดี แต่เราต้องมองตนเองก่อนว่าดีพอหรือยัง พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม กล่าวว่า ถ้าใจเราคิดดี ก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าเรามองในทางที่ดี ใจเราก็จะรู้สึกดี ถ้ากำลังใจดี สิ่งเลวร้ายก็จะคลี่คลายเป็นดี สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนคงที่แน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลัดพรากจากกันไป พระครูวินัยมั่น ภูริทัตโต หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต กล่าวว่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือผู้ชนะ แต่คนที่ใช้อารมณ์กับผู้อื่น ดูเหมือนจะชนะ แต่ที่จริงแล้ว คุณแพ้ตั้งแต่เริ่มใช้อารมณ์ กรรมมีอยู่กับผู้ทำ มีใจเป็นเหตุของกรรมทั้งมวล กรรมเป็นของลึกลับและมีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ กล่าวว่า เราไปแก้เขาไม่ได้ ที่แก้ได้คือตัวเรา แก้ข้างนอกเป็นเรื่องโลก แต่แก้ที่ตัวเรานี่เป็นเรื่องธรรม สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ช่างมันเถิด มองสิ่งที่เกิดเป็นธรรมดา มีร้อน มีหนาว มีเหนื่อยล้า มีพบ มีลา มาทุกคน พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว กล่าวว่า วัตถุสิ่งใดก็ตาม ขึ้นชื่อว่ามีอยู่ในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่สิ่งที่จะต้องพังทลาย เขาไม่พัง เราก็พัง เขาไม่พลัดพราก เราก็พลัดพราก เขาไม่จาก เราก็จาก เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยความจาก ความพลัดพรากกันอยู่แล้ว โดยหลักธรรมชาติ พระโพธิญาณเถระหลวงปู่ชา กล่าวว่า คนเราจะมีความสุข มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่า เราพอเมื่อไหร่ หน้าที่ของเรานั้น ทำเหตุให้ดีที่สุดเท่านั้น ส่วนผลที่จะได้รับเป็นเรื่องของเขา ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยมีการปล่อยวาง เช่นนี้แล้ว ทุกข์ก็ไม่รุมล้อมเรา สมเด็จพระพุทธาจารย์ สมเด็จโต หลวงปู่โต กล่าวว่า เมื่ออะไรที่เรายังคิดไม่ออก อย่าไปคิดมัน มนุษย์ทุกข์ เพราะความคิด ความคิดไม่ได้ทำให้มนุษย์ทุกข์ แต่เพราะมนุษย์ไปยึดความคิด เลยทุกข์เห็นสิ่งใดไม่ชอบสิ่งใด ให้วางเฉย กรรมทั้งหลายทั้งปวง เมื่อถึงเวลาจะให้ผลเอง สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หลวงพ่อทวด กล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนเคลื่อนไปสู่ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ยึด ไม่สุข ไม่ทุกข์ ละได้ ย่อมสงบ คนมีศีล ศีลก็จะมีเจ้า เจ้ามีธรรม ธรรมเล่าเข้ามาหา เจ้าไร้ศีล ไร้ธรรม ไม่นำพา ศีลธรรม ก็จำลา ไม่อาทร พระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ กล่าวว่า การให้อภัย ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่การให้อภัยนั้น อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ใครรัก ใครชัง ช่างเถิด ใครเชิด ใครชู ช่างเขา ใครเบื่อ ใครบ่น ทนเอา ใจเรา ร่มเย็น เป็นพอ ก็จบไปสำหรับ สิบ คำสอนนำทางชีวิตจากเกจิชื่อดัง เพื่อเป็นแนวทางให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้พลาดช่องทางดีๆ สำหรับเกร็ดความรู้รอบตัว การนำทางชีวิต และการจัดลำดับเหตุการณ์ต่างๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือติดต่อช่องทางด้านล่าง ได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ